เธอแค่รู้สึกเบื่อระหว่างรอรถไฟใต้ดิน ก็เลยซดเหล้าแรงๆเข้าไปหลายอึกแต่ไม่รู้เลยว่าการกระทำเล็กๆน้อยๆนี้เกือบทำให้เธอเสียชีวิตเมื่อลืมตาขึ้นมาอีกครั้งช่วยเสียก็มึนงงไปหมดชานชาลาที่เพิ่งจะคึกคักเมื่อครู่นี้ตอนนี้กลับว่างเปล่าไร้ผู้คนหรือว่าฉันพลาดรถไฟไปแล้วนะด้วยความสงสัยนี้เธอจึงรีบเดินไปที่ชั้นหนึ่งผลปรากฏว่าเป็นอย่างที่เธอคิดพนักงานเลิกงานไปหมดแล้วและประตูใหญ่ก็ถูกล็อกด้วยประตูเหล็กอย่างแน่นหนามีใครอยู่ไหม ในขณะที่ช่วยเสียไม่รู้จะทำอย่างไร รถเที่ยวสุดท้ายก็ค่อยๆแล่นเข้ามาจอดที่ชานชาลาจากความมืดเมื่อได้ยินเสียงช่วยเสียจึงรีบกลับออกมาจากห้องโถงทันขึ้นรถไฟใต้ดินก่อนที่ประตูจะปิดพอดีในขณะเดียวกัน มีเงาดำแวบหนึ่งตามเธอขึ้นรถไฟมาอย่างเงียบๆแต่ทว่าช่วยเสียไม่รู้เรื่องอะไรเลย แต่ความสุขอยู่ได้ไม่ถึงสาม วินาทีรถไฟเพิ่งออกตัวไปได้ไม่นานก็เบรกกระทันหันจนรถหยุดนิ่งและประตูก็ไม่เปิดออกเหมือนอย่างเคย ทุกอย่างบ่งบอกว่าที่นี่ไม่ใช่สถานีถัดไป เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นกระทันหันและไม่มีผู้โดยสารคนอื่นอยู่รอบๆช่วยเสียจึงต้องเดินผ่านตู้โดยสารสอง ตู้มาถึงจุดที่ใกล้กับห้องคนขับที่สุดเพื่อถามคนขับว่าต้องการความช่วยเหลือหรือไม่แต่ตาแมวนั้นเล็กเกินไปช่วยเสียมองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้คนขับรถอาบไปด้วยเลือดและไม่มีสัญญาณชีพแล้วก่อนที่ช่วยเสียจะเข้าใจสถานการณ์ ทุกอย่างก็ตกอยู่ในความมืดมิดในขณะที่เธองุนงงอยู่ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างจากท้ายรถดูเหมือนจะเป็นแสงไฟจากโทรศัพท์มือถือ นั่นหมายความว่ายังมีคนอื่นอยู่ช่วยเสียดีใจอย่างมากเธอถามคนคนนั้นไม่หยุดว่ามาซ่อมรถไฟใต้ดินหรือเปล่ากับผู้โดยสารเคราะห์ร้ายคนอื่นๆที่เจอเรื่องแบบเดียวกัน ฉันถามอยู่นานแต่อีกฝ่ายไม่เพียงแต่ไม่ถอนหายใจยังเดินเข้ามาใกล้ฉันอีกช่วยเสียตกใจมากสัญชาตญาณบอกฉันว่าต้องรีบหนีไปแต่ด้วยความตื่นตระหนกเกินไป ฉันเผลอสะดุดล้มลงกับพื้นเมื่อทั้งสองคนเข้ามาใกล้กันช่วยเสียจึงเห็นได้ชัดว่าอีกฝ่ายคือเทียเซินเพื่อนร่วมงานของเธอคนที่แอบตามเธอขึ้นรถเมื่อครู่นี้เองปกติที่บริษัทไอ้หมอนี่ก็ชอบจ้องมองเธอตาค้างอยู่แล้วเพื่อที่จะได้ครอบครองเทพธิดาเขาจึงคิดใช้วิธีสกปรกแบบนี้สร้างสถานการณ์ให้เหมือนบังเอิญเจอกันเพื่อเอาชนะใจเธอ แต่สิ่งที่เทียเซินไม่คาดคิดก็คือปกติแล้วชุดของช่วยเสียจะดูเซ็กซี่ไปหน่อยแต่เธอไม่มีทางยอมรับคนเลวๆแน่นอนเมื่อได้ยินเช่นนั้นเทียตายยังคงไม่หวั่นไหววินาทีต่อมาเขากลับปลดผนึกตัวเองต่อหน้าทุกคน ไม่สนใจว่าช่วยเสียจะเต็มใจหรือไม่ ยังไงก็ตามเจ้าหมอนี่ตั้งใจแน่วแน่ที่จะได้ตัวเทพธิดาทันใดนั้นประตูรถด้านหลังก็เปิดออกต่อมาเทียไตก็ถูกกระชากออกไปด้วยพลังลึกลับ วิ่งเร็ว อะไรนะ ไม่มีเวลาคิดแล้ว ฉันงัดประตูห้องคนขับแล้วก็หลบเข้าไป มีเงาดำแวบผ่านไปหน้าประตูเรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วซุยเสียไม่มีทางเลือกนอกจากต้องหนีต่อแต่ดูเหมือนอีกฝ่ายจะไม่ยอมปล่อยเธอไปไม่นานซุยเสียก็กลับมาถึงสถานีรถไฟฟ้าที่เธอขึ้นมาเหมือนกับสถานการณ์เดิม ไม่มีเจ้าหน้าที่อยู่รอบๆประตูทุกบานก็ถูกล็อกอย่างแน่นหนาทันใดนั้นก็มีเสียงประหลาดดังมาจากข้างหลังอีกช่วยเสียค่อยๆยื่นหัวออกมาดูบังเอิญเจอลูกสุนัขตัวหนึ่ง สิ่งสำคัญเร่งด่วนคือต้องหาเจ้าของมัน ตามไปในทิศทางที่เจ้าตัวเล็กหายไป ช่วยเสียพบช่องระบายอากาศ และก็เจอคู่สามีภรรยาคนจรจัดอยู่ข้างในจริงๆ ด้วยความตกใจเธอรีบเล่าเรื่องราวของเธอให้พวกเขาฟัง และหวังว่าพวกเขาจะพาเธอออกไปได้ คนจรจัดไม่มีเหตุผลที่จะปฏิเสธ เพราะใครจะปฏิเสธเงินล่ะ แต่ไม่คิดว่าทั้งสองคนจะเพิ่งออกไป ฝ่ายภรรยาคนจรจัดก็ถูกปลุกด้วยเสียงประหลาด จุดจบของหล่อนคงไม่ต้องบอกก็รู้ ในขณะเดียวกันซุยเสียและชายเร่ร่อนก็มาถึงชานชาลา และไม่ไกลนักก็พบเทียเซินเพื่อนร่วมงาน หลังจากที่จัดการให้เขาเรียบร้อยแล้ว ซุยเสียก็พบว่าหมาของชายเร่ร่อนวิ่งตามมา และเจ้าตัวน้อยก็มีเลือดเต็มตัว ดูเหมือนว่ามันจะตกใจมาก หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่งชายเร่ร่อนก็รีบวิ่งไปหาแฟนสาวของเขา ผมมาสายไปก้าวหนึ่ง ข้างนอกช่องลมมีเพียงรอยเลือดที่ถูกลากไป ส่วนแฟนสาวที่อยู่ข้างในนั้นหายไปอย่างไร้ร่องรอย ผมรู้ว่าแฟนสาวอาจจะเรื่องไม่ดีไปแล้ว แต่ถึงตายก็ต้องแก้แค้น ผมตามรอยเลือดไปเรื่อยๆ จุดที่รอยเลือดหายไปอยู่ที่อุโมงค์มืดแห่งหนึ่ง ส่วนอีกด้านหนึ่ง เทียเซนก็เสียชีวิตจากการเสียเลือดมากเกินไป ในขณะที่ช่วยเสียกำลังคิดหาทางหนี เธอก็บังเอิญไปพบอุปกรณ์สื่อสารบนผนัง เธอจึงลองกดปุ่มเรียก ปรากฏว่าติดต่อกับห้องรักษาความปลอดภัยได้ ฮัลโหล เมื่อได้ยินว่ามีคนรับสายช่วยเสียจึงเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่สถานีรถไฟใต้ดิน ให้ฟังทั้งหมดโดยละเอียด คิดไม่ถึงเลยว่ารปภที่เข้าเวรจะไม่เชื่อฉันเลย เพราะในสายตาของเขา การที่มีคนไร้บ้านมานอนค้างคืนในสถานีรถไฟใต้ดิน หรือพวกติดยาเสพติดมาสร้างความวุ่นวายนั้นไม่ใช่เรื่องแปลก กับคนแบบนี้ที่ไม่มีประโยชน์อะไรต่อสังคมเลย เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยจะมาช่วยได้ยังไง เห็นว่าเขายังไม่เชื่อ ชุยเสียจึงต้องเอาศพเพื่อนร่วมงาน ลากไปยังจุดที่กล้องวงจรปิดมองเห็น เห็นเหตุการณ์ที่มีคนถูกทำร้ายจนเลือดตกยางออก ในที่สุดรปภก็ตระหนักถึงความร้ายแรงของสถานการณ์ แต่เมื่อเขากำลังจะโทรแจ้งตำรวจ มือขนาดใหญ่ที่ถือใบมีดคมกริบก็ปาดคอเขา เมื่อได้ยินเสียงกรีดร้องจากวิทยุสื่อสาร ช่วยเสียรู้ว่ารปภคงโดนเล่นงานไปแล้ว เธอจึงได้แต่หนีไปรอบๆด้วยความตื่นตระหนก ฉันดันวิ่งพลัดหลงเข้าไปในท่อระบายน้ำเสีย แล้วก็เดินตามแสงไฟไปเรื่อยๆ ช่วยเสียก็มาถึงโกดังร้างแห่งหนึ่ง แต่ยังไม่ทันได้วิ่งไปไกล โกดังทั้งโกดังก็ตกอยู่ในความมืด เพื่อป้องกันไม่ให้สัตว์ประหลาดตามมา ช่วยเสียจึงต้องปิดไฟฉายก่อน แต่พอเปิดไฟอีกครั้ง สัตว์ประหลาดปรากฏตัวต่อหน้าเธอ ช่วยเสียตกใจจนสลบไปในทันที ที่จริงแล้วสัตว์ประหลาดที่ว่านี้ก็คือมนุษย์ หลังจากถูกสังคมทอดทิ้งก็ใช้ชีวิตอยู่ในท่อระบายน้ำมาโดยตลอด อยู่กับความมืดมิดมาเป็นเวลานาน กินเนื้อมนุษย์เป็นอาหาร กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ไม่ใช่มนุษย์ ไม่ใช่ผีไปโดยปริยาย มันจะขังเหยื่อที่จับได้ไว้ในคุกใต้น้ำ แวะมาดูเป็นครั้งคราวว่าคนพวกนี้ยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็แสดงว่าเนื้อยังสดอยู่ ฉันก็จะเลี้ยงไว้ได้อีกหลายวัน ส่วนคนที่ตายแล้วก็ง่ายหน่อย พวกอสุรกายจะทิ้งร่างไว้ส่งๆ ให้หนูมากิน แบบนี้พอฉันหาเหยื่อไม่ได้ ก็ยังจับหนูมากินแก้หิวได้ หลังจากสัตว์ประหลาดจากไปชุยเสียก็ฟื้นขึ้นจากอาการหมดสติ เธอขยับร่างกายอย่างยากลำบาก สังเกตสภาพแวดล้อมรอบๆอย่างละเอียด จากนั้นหลังจากพูดคุยกับชายผิวดำ เธอก็ได้รู้ว่า ด้านล่างของกรงเป็นรูโปร่ง และเมื่อสักครู่ตอนที่สัตว์ประหลาดลากศพไป มันลืมปิดประตูเล็กทางขวาสุด ตอนนี้ถ้าพวกเขาว่ายน้ำไปก็จะสามารถหนีออกไปได้ ชายผิวดำถึงกับงงเป็นไก่ตาแตก เพราะเขาว่ายน้ำไม่เป็นเลย เมื่อได้ยินดังนั้นซือเสียจึงรีบสูดหายใจเข้าลึกๆแล้วดำลงไปในน้ำ ทันใดนั้นเองสัตว์ประหลาดก็เดินเข้ามา ชายผิวดำเห็นดังนั้นจึงแกล้งตายเพื่อดึงดูดความสนใจของมัน ส่วนซือเสียก็คว้ารองเท้าส้นสูงขึ้นมาอันหนึ่ง แล้วแทงเข้าไปในตาของสัตว์ประหลาดอย่างแรง จากนั้นก็รีบเปิดกรงเหล็ก ในขณะที่ทีอูเนียวชาวใช้ร่างกายแปลงร่าง ฉันก็พาเฮยเรินหนีออกจากที่นั่นอย่างเงียบๆ ตามทางเดินเต็มไปด้วยศพที่ถูกสัตว์ประหลาดกินเหลือไว้ และประตูห้องส่วนใหญ่ก็ถูกล็อกไว้หมดแล้ว ในที่สุดฉันก็เจอห้องที่มีไฟเปิดอยู่ห้องหนึ่ง แต่กลับกลายเป็นห้องผ่าตัด และมีร่างของผู้หญิงที่เสียชีวิตไปแล้วนอนอยู่ข้างใน ช่วยเสียพอจะเดาเรื่องราวได้ พวกอสุรกายจะจับผู้ชายมากินเป็นอาหาร ส่วนผู้หญิงจะถูกใช้เป็นเครื่องมือให้กำเนิดลูก เมื่อคิดได้ดังนั้นซือเสียจึงร้องไห้คร่ำครวญแทบขาดใจ หลังจากที่สงบสติอารมณ์ได้แล้วทั้งสองก็เดินทางต่อ แต่ปรากฏว่าหลังประตูที่เขียนว่าทางออกกลับไม่ใช่กำแพงหิน แต่เป็นทางที่ถูกปิดตายด้วยก้อนอิฐ โชคดีที่ซือเสียเป็นคนช่างสังเกต เธอสังเกตเห็นรอยแตกอยู่ด้านล่างไม่กี่รอย ถ้าฉันเดาไม่ผิดด้านหลังน่าจะมีพื้นที่อีกมาก ทันทีที่พูดจบชายผิวดำก็เตะผนังจนเป็นรูใหญ่ เมื่อเห็นดังนั้นซือเสียจึงรีบมุดเข้าไปทันที ในเวลาเดียวกันชายผิวดำก็พบว่า เจ้าสัตว์ประหลาดกำลังตามมาทางช่องระบายอากาศ เร็วเข้ารีบหนีเร็ว หลังจากทั้งสองคนไปแล้วสัตว์ประหลาดก็พลิกตัวลงพื้นด้วยท่าที่เท่มาก ไม่รู้ว่าวิ่งมานานเท่าไหร่ ชุยเสียก็พบว่ามีห้องที่มีแสงไฟอยู่ข้างหน้า หลังจากเข้ามาเธอก็เห็นลูกสุนัขจรจัดถูกขังอยู่ในกรงเหล็ก เห็นได้ชัดว่าที่นี่ก็เป็นอาณาเขตของปีศาจเช่นกัน ทันทีที่ฉุยเสียช่วยลูกสุนัขออกมา ก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นรอบๆตัวเธออีกครั้ง เพื่อที่จะขู่ปีศาจ ชายผิวดำก็คว้าค้อนขึ้นมาทุบอย่างบ้าคลั่ง ฉันคิดว่าการกระทำของฉันจะได้ผล แต่พอก้มลงไปดูก็เห็นว่าสัตว์ประหลาดอยู่ข้างหลังเขา แล้วมันก็กัดคอของชายผิวดำขาด ภาพที่น่าสยดสยองทำให้ฉุยเสียไม่กล้าอยู่ต่อแม้แต่วินาทีเดียว เธอวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งในอุโมงค์ที่เหมือนกับเขาวงกต บังเอิญมีรถไฟแล่นมาไม่ไกล ชุยเสียเห็นดังนั้นจึงรีบวิ่งตาม ในขณะที่เธอกำลังจะเข้าใกล้ แต่กลับถูกสัตว์ประหลาดที่ซ่อนอยู่ในเงามืดคว่ำลงกับพื้น บังเอิญมีตะขอเหล็กตกอยู่ข้างๆ ชุยเสียไม่พูดพร่ำทำเพลง คว้าตะขอแทงทะลุหัวของสัตว์ประหลาด เดินกระเพลกๆผ่านอุโมงค์มืดมนยาวเหยียด ชุยเสียมาถึงชานชาลาที่ใกล้ที่สุด ประสบการณ์ระทึกขวัญตลอดทั้งคืนทำให้หัวใจของเธอยังคงหวาดผวาไม่หาย ตอนนี้สุนัขของคนจรจัดก็ตามมาด้วย ในขณะที่เจ้าตัวน้อยกระโดดเข้าไปในอ้อมกอดของเจ้าของใหม่ ในสถานีรถไฟฟ้าก็ปรากฏกลุ่มคนเริ่มต้นงานวันแรก และสำหรับชุยเสียที่แต่งตัวเหมือนคนจรจัด ก็ได้รับเงินก้อนแรกในชีวิตแบบงงๆ หลังจากได้เงินชุยเสียก็ยิ้มอย่างมีความสุข รู้แบบนี้ฉันจะไปทำงานให้เหนื่อยทำไม ไปทำงานทำไมกันเนี่ย จบเรื่องนี้แล้ว